โฟกัส มันต้องได้หมุนกล้องเลย
ไม่หมุน เบิ่งยากแท้อัพเอ้ยถ่ายรูปไปอ้ายก็ได้เนาะ
มันไม่โฟกัสหน้าพี่อะ
ต้องใส่อีกไหม ไม่มาใกล้กว่านี้ได้ปะ
โฟกัสละโฟกัสละ
มันเห็นหน้าพี่ไหมน่ะ
อะไรตั้งอะไรนอน
เอาอะไรตั้งอยู่ มาใกล้อีกได้ไหม อยากให้เห็นหน้าชัดๆอ่ะ
ถ้าไปใกล้มันจะไม่เห็นข้างหลัง
ไม่เป็นไรโฟกัสคนก่อน หน้าสว่างไหม
ทำไมมันไม่จับหน้าวะ มันมัวไปเลยอ่ะมัวแบบ มัวสุดๆลองดู เออใกล้ใกล้ ใกล้ๆจับใกล้ๆจับ
แนวนอนได้ไหม แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้ จะอยากได้แนวนอน
มันไม่ได้หมุนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องหมุน
ไม่ไม่หมายถึงว่าอันนี้ได้หมุนไหม
ไม่
ลองดูนะ ระบบจับหน้าอะไรกัน
ถ่ายรูปเป็นไหมนะอัพเอ้ย มันได้บ่
สวย มันสวย
เออไอ้ แจ้งตา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย บ่ได้เด้
ไม่ไม่ ผมบอกแล้วให้ผมถ่ายรูปให้ เอาใหม่
เราไปยืนนี่พี่จะถ่ายดู
ไป
นี่ยังรอ เป็นระบบปรับผิวในอัตโนมัติไงมันก็เลยแบบ
ได้ไหม
ได้ พี่พี่มันนี่อีก ยังไม่เห็นดูสิ
เออ
ยังรอโอ้โหโคตรหล่อ อัพสุดๆอ่ะ
อืม
พระเอกเกาหลีอ่ะ
ให้ผมถ่ายให้ไหม เออก็เลยแบบตากฝนเลย
เนี่ยมาดูรูปที่พี่ถ่ายให้เนี่ยอ่ะ
โอ้ยังรออ่ะ
เนี่ยให้เห็นแบบองค์ปู่อย่างเงี้ยด้วย
แล้วไหนแล้วไหนรูปที่ผมถ่ายให้พี่
สภาพเหมือน เหมือนคนหิวข้าวเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะกูอ่ะ
มา เอาใหม่ กูต้องอยู่ฝั่งไหน เออเปลี่ยนมือถือแบบ หนึ่งสอง โอ้โหยังหล่อพี่ท็อปอ่ะอย่างกับพระเอกเกาหลีแต่ว่าทำไมหน้าเป็นมัวมัว <laughs> หน้ามันมัวทำไม
ครับ
มันไม่จับหน้าพี่เลยเมื่อกี้ทำไม มันบอกว่าระบบจับหน้าขัดข้องเลย
ทำไมอัพถ่ายรูปไม่เป็นเหรออัพ แต่พวกมีกล้องนะมึง
มันไม่โฟกัสหน้า มันต้องทำยังไง
มึงต้องหันมาทางกูเนี่ยเข้าใจไหมโอ้ยเนาะเออหันมาทางพี่โอเคมึงปิดกล้องไว้เลยเหรอมึง เออแต่แต่ถ้าเกิดมันโฟกัสข้างหลังก็แตะมาข้างหน้าหมายถึงว่าหันมาทางฝั่งคน
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ได้ใช่ไหม
หนึ่งสอง ก็ใกล้ๆเราเลย นี่
ได้ไหม
ยังกับพระเอก นางโกะ
ไปอีก ได้ไหม
ได้
ได้เลย
มั้ง
โอ้ยเปรี้ยวแล้วมีใครจะให้ถ่ายรูปให้อยู่ไหม
ได้มั้ง